สารคดีสว่างที่กลางใจชุด วันวิสาขบูชา โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน ตอน สหชาติคู่บุญ
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงเจริญพระชนอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน พระราชบิดาทรงให้เรียนศิลปวิทยาจากสำนักราชครูวิศวามิตรที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น พระราชกุมารทรงสามารถเรียนรู้ได้รวดเร็วจนสิ้นภูมิความรู้ของอาจารย์ ครั้นพระชนมายุได้16พรรษา ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางพิมพายโสธรา ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าสุปพุทธะแห่งกรุงเทวทหะ พระนางยโสธราทรงเป็นหนึ่งในบรรดาสหชาติเกิดคู่บุญพร้อมกับพระโพธิสัตว์ ซึ่งมีทั้งหมด7อย่างคือ พระนางยโสธรา พระอานนท์ กาลุทายีอมาตย์ นายฉันนะมหาดเล็กผู้รับใช้ใกล้ชิด ม้ากันทกะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นไม้แห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขุมทรัพย์ทั้งสี่ ม้ากันทกะเป็นม้าสหชาติเกิดวันเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะมีกำลังมากมีรูปร่างสง่างามกายสีขาวดุจสังขัดใหม่ ศีรษะดำดุจสีกา รู้ภาษาและกิริยาอาการของคนได้ เจ้าชายสิทธัตถะทรงเพลิดเพลินอยู่ในโลกียสุขจนพระชนมายุล่วงเข้า29พรรษา แต่ผลบุญบารมีของพระโพธิสัตว์ที่สั่งสมมายาวนานกว่า20อสงไขยแสนมหากัป หนึ่งมหากัปเท่ากับเวลานับตั้งแต่จักรวาลถูกทำลายลงและตั้งขึ้นใหม่ ถูกทำลายลงอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าหนึ่งมหากัป ดลบันดาลให้เทวดามาแสดงบุพนิมิต4ประการเพื่อทรงเตือนให้พระโพธิสัตว์ ทรงระลึกถึงมโนปณิธานตั้งแต่ชาติแรกที่เรืออับปางแล้วทรงแบกมารดาว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทร แล้วมีมหากรุณาเกิดขึ้นในใจ ทรงคิดอยากจะช่วยเหลือมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกภัยต่างๆจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร สวัสดีครับ